มาพร้อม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  ดูสภาพรถผมดิ <laughs> ไปกันเลยโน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  โลโลโทโลโจโจสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ yamatum Channel กับผมวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Car Parking กันอีกแล้วครับผมนะซึ่งคราวที่แล้วเนี่ยหลายๆคนก็บอกว่าเฮ้ยพี่มันมีวิธีหาเงินอยู่นะแล้วก็มันมีวิธี bug อะไรหลายๆอย่างนะครับก็ต้องขอบคุณทุกคนด้วยนะครับผมซึ่งผมก็ลองไปปูปูปลาปลามาแล้วรู้สึกว่าตอนนี้ได้รถครบทุกคันแล้วนะครับผมนะแล้วผมก็สามารถเล่นรถที่ผมอยากได้แล้วครับผมนั่นก็คือเจ้า 86 แต่จริงๆเกมนี้มันไม่ใช่ 86 นะมันเป็น BRZ นะครับผม เป็น BRZ นะครับแต่ก็โอเคอยู่แหละคล้ายๆรถเราอยู่นะครับผมซึ่ง BRZ กับ 86 ก็ไม่ค่อยได้ต่างอะไรกันมากสักเท่าไหร่นะครับเอาละไหนขอมาแต่งรถกันหน่อยดิ ผมแต่งอะไรไปบ้างวะเนี่ย ยัดเครื่องอะไรได้โอ้โหตอนนี้เราสามารถยัด B10 ได้ด้วยนะครับผมจัดไปครับพี่น้องใส่ยางใส่ท่อ ใส่ชิป tuning อะไรก็ไม่รู้เนี่ยใส่เกียร์ใส่อินเตอร์โอ้โหตอนนี้757แรงม้าครับผมก่อนจะแต่งรถผมว่าเอาไปวิ่งเล่นกันสักรอบนึงก่อนดีกว่าไปห้องออนไลน์ครับห้องออนไลน์ผมไม่รู้นะว่าเกมนี้นี่มันเซตอะไรได้มากน้อยแค่ไหนนะครับตอนนี้เท่าที่ผมดูเนี่ยก็มีแค่เปลี่ยนเครื่องเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่แล้วก็จูนโช้คจูนเกียร์แค่นั้นเองนะ ผมยังไม่เห็นอย่างอื่นเลยนะครับ อุ๊ยเอาเรื่อง700มาครับวิ่งกันสบายๆมี drift mode มี drift mode เดี๋ยวเปลี่ยนเป็น drift mode ก่อนปึ๊บปั๊บ แย่ ไหนเราต้องไป drift บนเขานะครับผม เขาเลี้ยวทางนี้เลี้ยวขวา แย่ไป drift ไอเอาเรื่องอ่ะชิบึบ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  นี่อ่ะจึกกึดจึกกึดจึกกึด นี่เอฟเฟกต์เหรอพี่อั๋นจึกกึดจึกกึด <laughs> เอ้าเฮ้ยตรงนี้เป็นเขามันเป็นดินนี่ว่ามันไม่ใช่เป็นไอ้นี่นี่ว่า แล้วชิบหายแล้วเกมบั๊กปะเนี่ย <laughs> แล้วดูกล้องเป็นหมุนอะไรก็ไม่รู้ผมว่าไปวิ่งธรรมดานี่แหละนะครับผม ไป โอ้ ไปครับ ไหนมาลองเครื่องหน่อยลองเครื่องหน่อย วางเครื่องใหม่ไปนะครับผมทำไมรถแม่งส่ายจังวะ <laughs> เข้าโค้งแรงเกินพี่อั๋น <laughs> ไหนๆขอดูดิทางตรงๆตรงไหนเนี่ยไปครับทางยาวๆครับโหวิ่งกัน200 กิโลเมตรต่อชั่วโมงไปแล้วครับผม ตรงเอาแล้วอะไรวะเนี่ย <laughs> อะไรของมึงอะ กูไม่เข้าใจเลยเอา พังรถพังพอดี คือมันเนี่ยมันเลี้ยวอะไรอย่างงี้เนี่ย อ่ะ <laughs> พอแล้วไม่ใช้ ไอ้เลี้ยวอัตโนมัติละเลี้ยวเองก็ได้วะ ตรงนี้ทางโค้งครับผมเอาใจเย็นพี่ <laughs> ตรงนี้ทางตรงยาวๆยังอีกเหรอ ทางตรงยาวๆโอ้โหอีกไกลเลยครับผม ถ้าขับรถแบบนี้ผมว่า น่าจะอยู่ได้ไม่นานนะครับน่าจะรถพังซะก่อนนะ <laughs> ปวดหัวกับไอ้ระบบเลี้ยวดีว่ะเอา engine damage ไปแล้วครับ อุ้ยออกเถอะออกไม่เฟี้ยวเลยอ่ะไม่เฟี้ยวเลยคันนี้เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมไปทำมันนี้ดีกว่ามีหลายๆคนคอมเมนต์บอกว่าพี่มันมี bug นะมันมี bug แบบว่าทำให้รถที่แบบว่าเป็น 2,000 แรงม้านะครับซึ่งผมก็ไปทำมาแล้วทุกคนซึ่งผมทำอยู่ในรถที่มีชื่อว่า Evolution นี่ครับผมแต่ Evo อยู่ตรงไหนก็ไม่รู้เนี่ยบอกตามตรงหารถไม่เจอคือตอนนี้มีรถแบบว่าทุกคันแล้วอะก็เลยไม่รู้ว่ารถ Evo อยู่ไหนนี่อยู่นี่ครับอยู่นี่ครับ นี่ Evolution นะครับผมเดี๋ยวเราก็แต่งสีแต่งอะไรกันว่าไปเอ้ยมันแต่งล้อได้แบบว่าผมไม่เห็นว่ามันแต่งล้อได้เลยอะถ้ามันแต่งล้อไม่ได้นี่เสียดายมากเลยนะตอนนี้ผมจูนไว้นะครับนี่ไงทุกคนนะ 2,000 แรงม้าถ้าจะแรงอะไรขนาดนั้น <laughs> แรงเกินไปแล้วพี่อั๋นแรงแบบว่าเวอร์วังมากครับ 2,000 แรงม้าครับผมก็ไปดูวิธีทำนะครับใน YouTube มานะครับแต่ถามว่าให้ผมสอนทำเนี่ยทำเป็นไหมไม่เป็นนะผมก็งูปลาไปครับถ้าทำตอนนี้ก็ลืมไปแล้ว <laughs> ลืมไปแล้วเดี๋ยวเรามาแต่งลายกันดีกว่านี่ 2,000 ม้ามันต้องเปลี่ยนสีก่อนมีลาย Drift King ด้วยเหรอเราไม่ได้จะไป drift อะนี่ลายอะไรวะเนี่ยแล้วทำไมมันไปด้านนู้นวะหัวกะโหลกมันไปทำไมด้านนู้น เดี๋ยวกลับยังไง เราก็จะแบบว่าติดหัวกะโหลกประมาณนี้ครับฝากระโปรงดำครับผม นี่แต่งแบบลวกๆนะครับไม่ได้อะไรมากมาย <laughs> เอาประมาณนี้แหละโอ้โหเสียเวลาไปซิ่งกันเลยดีกว่าครับผมเดี๋ยวเราไปด่านไฮเวย์ครับไฮเวย์ทางตรงมันเยอะดีจริงๆทางตรงแม่งก็เยอะหมดแหละ แต่ไฮเวย์นี่เกิดตรงทางตรงนี่คือสบายเลย มาแล้วอ๋อโอ้โห ก่อนอื่นเลยเราต้องไปปรับขับสี่ก่อนทุกคน ไม่งั้นออกตัวแบบว่าไม่เฟี้ยว โอ้โหเดี๋ยว เอาจริงๆแล้วมันก็แรงเกินไปจนคุมรถจะไม่อยู่เลย <laughs> นักซิ่งที่ดีครับต้องเติมน้ำมันก่อน <laughs> ผมเคยไปแข่งกับเขาอะแล้วน้ำมันหมดอะโคตรอายเลย <laughs> โอ้โห เกียร์มันอาจจะสั้นเกินไป ปึ๊บ อุ้ยเขาแข่งกันมาทุกคนนะ โอ้โห GTR กับอะไรวะเมื่อกี้ดูไม่ทัน รถแรงจัด รถแรงจัดรถแรงจัดเดี๋ยวเราเท้าแข่งมั่ง ปึ๊บ กดไม่ทัน ท้า GTR เลยแล้วกันปึ๊บ ขอแข่งด้วยพี่ โอ้เขาไม่แข่งกับเราอะ มามีคนท้าผมแข่งแล้ว มาครับ โอ้ผมว่าผมเจอรถ 2,000 ม้าแน่เลยว่ะ ไอ้คันขาวนี่น่ากลัวครับมาดิคันขาวเจอคันขาวมาดิ 3 2 1 let's go on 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 <laughs> โอ้โหโอ้ยาวไปทำไมเหมือนไม่แรงเลยวะ ทำไมรถผมแบบเหมือนไม่ค่อยแรงเลยวะทุกคน 2,000 ม้ามันต้องแรงกว่านี้ดิ นี่ มันทำไมได้แค่นี้เองวะ เมื่อวานมันได้เยอะกว่านี้นะทุกคนเนี่ย อาจจะเกี่ยวกับเกียร์ทุกคนอาจจะเกี่ยวกับเกียร์ผมอาจจะไปเซตเกียร์มั่วมาก่อน <laughs> มันเลยช้าเวอร์ทูช้าเวอร์นะครับ เดี๋ยวผมไป gearbox ก่อนนะแล้วก็กด reset เลยนะครับผมอู้ท้ายนี้วะ <laughs> ท้าซุปเปอร์คาร์วะทุกคน โอ้ซุปเปอร์คาร์1,000 แรงม้ามาเจอ Evo 2,000 แรงม้ามา พร้อม 3 2 1 let's go ไป no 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 โอ้โห โคตรแรง โอ้โหแรงเกินไป แรงโคตรแรงโคตร อีกรอบไปเพื่อน มันต้องอีกรอบอ่ะเมื่อกี้นายออกตัวแบบว่าเหมือนนายไม่ได้กินข้าวอ่ะ <laughs> มาแก้มือ เอาอีกรอบหนึ่งครับ ไป จังหวะนี้ครับผม Evo 2,000 แรงม้าครับโน โนโนโน เรียบร้อยเข้าเส้นเรียบร้อย8 วิว่ะโอ้ถ้าผมจูนดีๆนะจูนเกียร์ดีๆนะเอาต่อไม่ได้เพื่อนเพื่อนกูยังไม่เข้าเส้นชัยเลย <laughs> ทำไมนายไม่เข้าเส้นชัยอ่ะ นายน่าจะเข้าเส้นชัยนะนาย เฮ้ยใครมันขับผ่านเราเมื่อกี้วะ อู้ หน้ายุบกันเลยทีเดียวเฮ้ยผมว่าไปท้าคันนี้แข่งดีกว่า นี่อะไรวะออดี้หรืออะไรสักอย่างผมว่าผมเจอรถไอ้นี้แน่เลยว่ะ เจอรถ 2,000 ม้าเหมือนกันแน่เลยว่ะ <laughs> มาอีโวปะทะซุปเปอร์คาร์ปอนโนนโนนโนนโอ้โหไปนะครับจังหวะนี้ครับจังหวะนี้ครับอย่ามาตั้มครับอย่ามาตั้มหนีหนีโอ้ยเกือบแพ้เลยกู <laughs> 8.6 8.5 เอ้าอย่างนี้ผมก็แพ้นี่หว่า เรียบร้อยเลยครับ มาอีกรอบดิโหรถเราหน้ายูยีมาก <laughs> รถแบบไม่น่าจะวิ่งได้นะครับผม มาพร้อมพร้อมพร้อม 3 2 1 go โอ้โนโน โนไปครับไปครับไปครับโอ้ซุปเปอร์คาร์มันจะแซงกูแล้วมันจะแซงกูแล้วมันจะแซงกูแล้ว <laughs> โอ้ยแพ้ว่ะทุกคนโอ้โหแบบ นะนิดนึงนิดนึง ถ้าเราเปลี่ยนเกียร์เองมันจะเป็นยังไงวะ เอานะเอานะ พร้อม ไปเว้ย รู้สึกว่าถ้าเป็นตัวดีมันจะง่ายกว่าทุกคน คือจังหวะชิปเกียร์มันเร็วมากครับเร็วแบบเร็วโคตรๆ <laughs> เอาให้น้ำมันหมดไปเลยเพื่อน ไม่ต้องห่วงตังเรามีเยอะมากเลยครับผม มาพร้อม ดูสภาพรถผมดิ <laughs> ไปกันเลยโอ้ โอ้โห โอ้ยมันจะแซงผมแล้วมันเรียบร้อย ดูเวลาดิโอ้แพ้อีกแล้วอะ โอ้ไม่เฟี้ยวเลยกู <laughs> มาเราก็จูนรถใหม่เรียบร้อยนะครับผมดูซิว่าจะไปสู้เขาไหวไหมนะทุกคน ผมก็ไม่แน่ใจหรอกว่าจะสู้ไหวไหม <laughs> โอ้แข่ง3กิโลเหรอจัดไปแข่ง3กิโลครับผม เจอกับน่าจะแลมโบนะแลมโบอูรุสมั้ยน่าจะใช่นะถ้าผมจำไม่ผิดนะไฟแบบนี้เนี่ย มาครับ แข่งกัน3กิโลฮะ พร้อม 3 2 1 go โอ้ ไปครับไปครับยิงยาวไปครับ ยิงยาวไปครับ จังหวะนี้ครับโอ้โห อูรุตไปไหนแล้วครับผมอูรุตหลุดแมปไปแล้วครับตอนนี้ผมก็วิ่งไปแล้วผมโอ้โห 2,000 แรงม้าครับวิ่ง400ชิบหายแล้วรถปัดรถปัดรถปัด <laughs> รถแม่งแรงเกินถึงกับปัดกันเลยทีเดียวครับโอ้โหไปครับจังหวะนี้โอ้โหอูรุตแซงไปดูแล้ว ดูดิเฮ้ยทำไมรถเรามันปัดอย่างเงี้ย หรือว่าเป็นเพราะผมไปกดไอ้ตัวนี้วะ โอ้โหชนเละเลย <laughs> เละตุ้มเป๊ะเลยครับ ไม่มีอะไรดีเลยอ่ะโอ้โห อาจจะเป็นเพราะว่าเราใช้ไอ้ตัวนี้ว่ะเนี่ย ไอ้ตัว ที่บอกว่าให้มันเลี้ยวอัตโนมัติอะนะแล้วเวลาความเร็วมันสูงๆนี่มันส่ายไปส่ายมาครับผม ส่ายไปส่ายมาทำให้เราแบบว่านะเนี่ยถ้าเราไม่กดนี่มันไม่ส่ายเลยนะดูโหดูรถผมส่ายดิทิ้งรอยยางไว้เพียบเลยอะ แต่ผมไปท้าคนอื่นแข่งต่อ อุ้ย <laughs> มุดเข้าใต้ท้อง มาเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เพื่อน มาแข่งกันอีกรอบนึงแลมโบอ่ะแลมโบเดี๋ยวเจออีโวครับ ไปครับอีโวปะทะแลมโบครับปอนไปแล้วครับจังหวะนี้ครับโอ้โหไปแล้วปอน <laughs> โคตรแรงเลยว่ะโอ้โห กี่วิครับคราวนี้ 8.3 ครับดีขึ้นมานิดนึงนะครับผมไกลๆหน่อยเอาแบบไกลๆหน่อย แบบ 2-3 กิโลไปเลยนะ มาครับ คราวนี้เรามันแน่นอนนะครับ3 กิโล พร้อมไปกันเลย เอานะครับจังหวะนี้ครับใส่เกียร์อะไรก็ไม่รู้เนี่ยตอนนี้วิ่งไป260กว่านะผม แล้วตอนนี้ก็ขึ้น300ไปแล้ว แรงเกินเดี๋ยวแล้วทำไมรถมันปัดอย่างนั้นนะ โอ้ไม่ <laughs> รถมันปัดนะทุกคน มันทำยังไงให้เป็นรถมันไม่ปัดวะ ดูอีโวตามผมมาแล้วเอ้ยอีโวกันแลมโบตามผมมาแล้ว <laughs> รถเรานี่วิ่งเร็วไม่ได้เลย โอ้ไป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  แข่งกัน3 กิโลครับรู้สึกว่ารถเราเวลาขึ้น300แล้วปลิวนะเอาอีโวไม่จอดอยู่นี่สงสัยไม่จะปลิวเหมือนเราอะ <laughs> ชนะเฉย ทำไมรถมันเป็นอย่างนี้อะ ผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่ะ ไหนลองวิ่งแบบธรรมดาดูดิ เอาแบบธรรมดาธรรมดานะทุกคนนะ ไปครับจังหวะนี้ครับ เนี่ยมันเริ่มส่ายกันทุกคน มันส่ายเป็นเจ้าเข้าเลย <laughs> แต่อีโวผมวิ่งเกือบ400นะเอ้าทำไปเล่นไปอ้อโอ้เย่พังไปเลยครับ แต่แรงจริง แรงเวอร์วังมากครับอีโวเรา สุดยอดสุดยอดคือไม่ต้องถามนะว่าผมทำยังไงนะว่าทำให้มันได้ 2,000 ม้า เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไอ้คลิปที่ผมดูเอาไว้ให้แล้วกันนะครับเพราะว่าผมก็ลืมไปแล้วว่าทำยังไงนะรู้สึกว่ากดหลายรอบมากกว่าจะได้ 2,000 นะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับก็ผมก็ต้องหวังพึ่งทุกคนนะครับในการแบบว่าสอนให้ผมเล่นเกมนี้นะเพราะว่าผมก็ยังไม่รู้อะไรต่างๆนานามากมายสักเท่าไหร่นะครับผมใครมีเทคนิคดีๆเทคนิคจูนรถหรือว่าเทคนิคการแต่งรถหรือว่าถ้าเกิดเกมนี้มันลง mod ได้ก็ช่วยเม้นบอกกันด้วยนะครับผมเอาล่ะวันนี้ก็คงจะต้องขอลาท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้นะครับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดไลค์กดแม่งทุกอย่างเลยยกเว้น dislike นะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน see you again bye ครับ ใครจะ add ผมมาก็ add มาตรงนี้นะ อะไรใน player 617อะไรเนี่ยหรือว่า add อีเมลก็ไม่รู้ผมก็ไม่รู้ว่าเขา add กันยังไงนะครับ อันนี้ไม่รู้จริง Racing Taxi นี่คืออะไรวะเนี่ย ก็ประมาณนี้แหละ ไปแล้วครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บาย